อ่ะ
ก็ต่อกันที่ท่านนายกกันเลยละกันนะคะกับภารกิจในฐานะอีกหนึ่งหมวกอย่างคุณไกด์บอกไปก็คือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคือต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะภูมิใจไทยนะคะคุณผู้ชมช่วงโค้งสุดท้ายของการลงพื้นที่หาเสียงก็ประมาณสองสัปดาห์
ครับ โอ้โหนับถอยหลังเนี่ยไม่รู้จะเลือกพรรคไหนแล้วนะตอนนี้เนี่ย
อืม นั่นน่ะสิแต่ว่าตอนนี้นะคะหลายพรรคก็ลงพื้นที่ไปที่พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานสนามเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุดนะคะไปเริ่มต้นกันที่ภูมิใจไทยกันเลยแล้วกันก็ไปพูดถึงเรื่องของอีสานใต้ด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคือจุดที่ลงไปเนี่ยนะคะก็คือนครราชสีมาคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไปช่วยผู้สมัครหาเสียงที่อำเภอโนนสูงปรากฏว่าบรรยากาศก็อย่างที่เห็น
ครับ
คึกคักนะคะได้รับ feedback เสียงตอบรับเป็นอย่างดีคุณอนุทินขอบคุณก่อนที่จะขึ้นเวทีปราศัยบอกว่าตนไม่ใช่คนอื่นคนไกลอยู่ปากช่องถือว่าเป็นคนโคราชอ้อนขอเป็นนายกรัฐมนตรีของคนโคราชต่อจากพลเอกชาติชายชุนหวันอ่า
โอ้โห นานมากนะสมัยพลเอกชาติชายเนี่ย
ใช่แล้วก็เมื่อวันเด็กที่ผ่านมาสดๆร้อนๆใช่ไหมเราก็จะเห็นภาพตอนที่คุณอนุทินเป็นเด็กถ่ายภาพกับพลเอกชาติชายโอ้ตอนนั้นเป็นแบบไวรัลมากเลย
เออ โอ้โห จำได้เหมือนว่าเคยมีบางคนบอกว่ามีการฝากฝังกันเลยนะ
อืม อ่านะคะเออเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกหนึ่งภาพนะทีนี้คุณอนุทินบอกว่าโคราชเนี่ยเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์นะคะที่ต้องให้ความสำคัญตนเองเข้ามา
นะ เออ ฮะ
สามถึงสี่ เดือนถือว่าโชคดีที่ชาวนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีซึ่งเป็นอีสานใต้แล้วก็มีแนวเขตติดต่อกับเพื่อนบ้านกัมพูชาแรกๆเป็นเพื่อนบ้านแต่หลังๆเป็นศัตรูบ้านกันมากกว่า
ฮะ เอา
เออ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจที่เข้าใจที่พูด
ค่ะ <laughs> ตนโชคดีที่ก็มีพี่น้องคนไทยเนี่ยอยู่ข้างหลังจึงกล้าที่จะตัดสินใจให้กองทัพสู้อย่างเต็มที่จนทวงคืนผืนแผ่นดินทุกตารางนิ้วกลับมาได้ยืนยันว่าจะไม่เปิดด่านอย่างเด็ดขาดเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยค่ะ
กับ
วันนี้ก็ขอประกาศให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่า ในช่วงสี่เดือน กว่าๆตั้งแต่ผมรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมานะครับ รัฐบาลชุดนี้ ร่วมกับกองทัพ ได้ ทวงคืนผืนแผ่นดินทุกตารางนิ้วกลับคืนมาเป็นของไทยอย่างเรียบร้อย ตรงไหนเป็นที่สงสัยถือว่าเป็นของไทยไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องวิตกกังวลว่าใครจะไปซ่อนอยู่ตรงไหนจะมาลอบทำร้ายพวกเรา ตรงนี้มีความชัดเจนแล้ว
เออเป็นช่วงเวลาของลูกอ้อนไงคือลงพื้นที่ไหนอะแต่ละท่านก็อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่นั้นอย่างวันก่อนคุณยศชนันก็บอกว่าไปปทุมใช่ไหมเคยเรียนมธรังสิต
ฮะ เออ เออ
ก็เป็น คนปทุมคนหนึ่งนี่ท่านนายกก็บอกนี่เป็นคนอื่นคนไกลซะที่ไหนอยู่ปากช่องก็เป็นคนโคราชคนหนึ่ง
ผมจำได้ว่าเขาชอบไป
ค่ะ
ไปหาร้านอาหารกินแถวปากช่องก็บ่อยนะ
เออแถวนั้นของกินเยอะ
ถ้าตามถ้าตามไอจี ของอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย
ค่ะ
นะ
ก็คือเหมือนตามลุงอ้วนชวนหิวอะไรแบบนี้เลย
ลูกอ้วนกินกับเที่ยวเออแบบนั้นนะแบบนั้นนะ
เออกินกับเที่ยวลักษณะนี้เลยนะคะทีนี้